ดีค่ะ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี แม่ พร ภิรดีราชินีชาวดินและ เอฟ ซี เป็ดน้อยคำล่านะคะ วันนี้ทำคลิปตอน สองทุ่มครึ่งนะคะพี่น้อง กำลังนะคะหน้าห้านอยู่วัดจอมศรีนะคะ ก็กำลัง อ่า ตลกนะคะตลกกำลังร้องเพลงเรียกแขกเข้าชม หน้างานอยู่นะคะพี่น้อง ยายตุ้มกับมาเห็ดคลิปเชิญชวนพี่น้อง อีกครั้งหนึ่งนะคะในเย็นวันนี้นะคะเพราะว่ามีเรื่องอยากมาคุยนำ เอฟ ซี ยายตุ้มนะคะ พอดีได้ดู ได้ดูไลฟ์สด อ่าแม่พรกับแอดโม ตอนหัวค่ำนะคะพี่น้องเพื่อนเดินทาง ไปแสดงที่วัดจอมศรีนี่แหละค่ะพี่น้อง ที่ ที่อุดรวันนี้นะคะพี่น้อง อ่า แม่พรก็ได้เว้าหลายๆเรื่องนะคะในช่วงที่เดินทางเนาะเพราะว่ามันมี เอฟ ซี ตีกันมาตลอด สองสาม วันตั้งแต่วันซ้อมใหญ่วันเปิดวงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยกับเกี่ยวกับเรื่องคำล่าเกี่ยวกับเรื่องวงเพชรลำเพลินเกี่ยวกับศิลปิน หลายๆเรื่องนะคะพี่น้อง บาทนี้ แม่พรเพิ่นก็เลยตอบคำถามนะคะตอบคำถาม เอฟ ซี พร้อมกับแอดโมนะคะ ผลัดกันตอบผลัดกัน แอดโมก็อ่านคอมเมนต์นะคะแม่พรก็ตอบบาง บางคำถามบางคอมเมนต์แอดโมก็เป็นคนตอบนะคะแต่ส่วนใหญ่นะคะ แม่พรจะตอบเกี่ยวกับเรื่องคำล่านะคะเพราะมีคำถามว่า เป็นอย่างคำล่าไม่เต้ยลา เป็นอย่างคำล่าคือได้แล้วร้องเพลงหน่อยเทนะคะพี่น้องแม่พรก็เลยได้ตอบแล้วนะคะในไลฟ์นะคะ ไลฟ์เย็นวันนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะว่าเพราะอะไรนะคะเพราะอะไรนะคะ แล้วบางคนก็ยังคอมเมนต์เข้าไปว่าให้ไล่ ให้ไล่เป็ดน้อยคำล่าออกจากวงไปเลยแบบนั้นมันก็บอแมนนะคะพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินตัวจริงเสียงจริงอีหลีนะคะ เอฟ ซี ที่ พลังบวกจริงๆเราจะไม่พูดคำนั้นนะคะเราแล้วเราก็ไม่เคยมีความคิดแบบนั้นนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ไทยเฮามีแต่ให้โอกาสน้องๆเข้ามาในหมอลำเพลินนะคะหมอลำเพชรลำเพลินสังเกตเลยฤดูกาลแรกๆฤดูกาลที่หนึ่งและฤดูกาลที่สองนะพี่น้อง น้องหลายคนยังร้องยังรำบ่เก่งนะคะเสียงไหลลั่วไหลล่วงนะคะ ทั้งร้องผิดคีย์ทั้งร้องผิด อย่างหลายอย่าง พวกเราก็ยังให้โอกาสน้องๆนะคะ ซึ่งปีสองปีสามมาน้องๆก็เก่งขึ้นนะคะ มีหลายคนนะคะที่ร้องเสียงไหลจนบางครั้ง ผู้ใหญ่บ้านจนแบบว่า เว้าใส่แห้งนะคะ เว้าใส่แห้งก็จนออกจากวงไปนะคะ ออกจากวงไปคิดได้ เอฟ ซี ก็เว้าว่าคิดได้ เว้าให้คิดนะคะ ก็ยังได้กลับมาอยู่ในวงตอนนี้ก็ลำม้วนแล้วค่ะพี่น้อง เนาะ เพื่อนคิดได้เพื่อนก็กลับมานะคะพี่น้อง ทุกคนในวงนะคะ ถ้า ไม่สามารถรับคำติชมได้มันก็เดินไปด้วยกันไม่ได้นะคะ คำล่าก็เหมือนกันนะคะพี่น้อง สามารถติชมได้ไม่ใช่อวยอย่างเดียวเนาะ น้องก็ต้องมีการพัฒนา น้องก็ต้องมีการเรียนรู้นะคะพี่น้อง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนแม่พรพูดนั่นแหละเนาะว่า <coughs> น้องคำล่าน่ะต้องมีการเรียนรู้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ เมื่อก่อนคำล่าอาจจะยังไม่เคย ไม่เคยอยู่ในวงใหญ่นะคะพี่น้อง คำล่าไม่เคยอยู่ในวงใหญ่ แล้วก็ คำล่าก็ไม่รู้ว่าชีวิตศิลปิน ชีวิตหมอลำเนี่ยเขาเขาทำกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เขาใช้ชีวิตกันยังไงเนาะ น้องคำล่าอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้เนาะ มันก็เลยเกิดปัญหาว่าคำล่าหายไปไหน แล้วทำไมไม่เห็นมีใครถามว่าเชอรี่หายไปไหน ใช่ไหมคะ เชอรี่ก็ไม่ได้เต้ยลาเหมือนแม่พรบอกเนาะ แม่พรพูดชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดว่าเป็นผู้บริหารทำไมพูดแบบนี้ ก็พูดแบบนี้แหละค่ะ พูดชัดเจนแบบนี้แหละ เอฟ ซี จะได้เข้าใจ ใช่ไหมคะ อืม น้องคำล่าน่ะ ก็ต้องเรียนรู้ว่าชีวิตหมอลำน่ะ เขาใช้ชีวิตกลางคืนและพักผ่อนกลางวัน ชีวิตก็คือขึ้นร้องเพลงโชว์ หลังจากโชว์ก็เข้าลำเรื่อง เข้าลำเรื่อง ถ้าเราแสดงด้วยในแต่ละตอนละตอนเราก็จะได้เต้ย ได้ร้องได้ลำในช่วงที่เราโชว์เป็นฉากๆนั้นด้วย หลังจากนั้นเราก็ต้องได้ขึ้นเต้ยลาสุดท้ายจนแจ้งนำหมู่ อันนี้คือชีวิตหมอลำนะคะพี่น้อง บัดนี้นะคะ คำล่านี่ตอนกลางวันเนี่ยเมื่อก่อนคำล่าอาจจะยังไม่รู้ว่า ไปกับหมอลำนี่หลายๆหลายๆมื้อนี่มันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเนาะ คำล่าก็ยังจะยังยังเล่นยังหัวยังใช้ชีวิตตามปกติในตอนกลางวัน ยังคุยโทรศัพท์ยังอะไรแบบ รื่นเริงอะไรแบบใช้ชีวิตแต่ว่าต่อไปนี้นะคะ ต่อไปนี้เนาะ คำล่าต้องเรียนรู้ชีวิตหมอลำนะคะ กลางวันต้องพักผ่อนนะคะ กลางคืนต้องทำงาน อันนี้คือชีวิตหมอลำค่ะพี่น้อง คำล่าคำล่าต้องเรียนรู้และปรับตัวอย่าง อย่างใหญ่หลวงเลยแหละ ปรับตัวอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ เพราะว่า คำล่าอาจจะเคยทำงานบ้านนะเมื่อก่อนเนาะเคยอยู่บ้านอยู่อะไรทำงานบ้าน อาจจะคิดว่าหนักหนาแล้วทำงานบ้านอาจจะว่าเหนื่อยอะไรนะคะ ชีวิตหมอลำเหนื่อยยิ่งกว่านะคะ เหนื่อยยิ่งกว่า เราเห็นใจผู้บริหารนะคะ เห็นใจหัวหน้าวง เห็นใจแม่ Pronภิรดีนะคะ แล้วก็เข้าใจในตัวคำล่าด้วยค่ะพี่น้อง เรื่องนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่น่าจะมาดราม่ากันเนาะ ถ้าแค่คำล่าหายไปก็ถามเข้าไป ถามเข้าไปแล้วพอหัวหน้าวงเพิ่นมาตอบแล้วผู้บริหารเพิ่นมาตอบแล้วก็จบนะคะ พี่น้องจบ ก็ตามรายละเอียดที่แม่พรเพิ่นตอบมากับแอดโมตอบมานั่นแหละค่ะ บางทีนะคะ บางคนก็เข้ามากวนเข้ามาป่วน เข้ามาปั่นนะคะ อันนี้บอแมน เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินแล้วค่ะพี่น้อง แต่ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกคนจะเข้าใจความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่เริ่มก่อตั้งวงมานะคะว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ได้ว่าแต่คำลาคนอื่นเขาก็ตินะคะ ถ้าทำไม่ดีเขาก็ติ ถ้าร้องไม่ดีเขาก็ติ ก็ไปพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้นค่ะพี่น้องร้องน้อยร้องหลายมันก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารเพื่อสิจัดสรรเนาะศิลปินสี่สิบกว่าชีวิต พี่น้อง ไม่น้อยหรอกค่ะคำล่าร้องโชว์สองเพลง แล้วก็ในช่วงในช่วงฉากแต่ละฉากคำล่าได้ร้องอีกสี่เพลงแล้วเต้ยลาอีก ทั้งหมดหก หกเพลงหมดนะพี่น้องคำล่าที่จะได้ร้องนะคะ ถ้าคำล่าขึ้นเต้ย เต้ยลา แล้วในแต่ละฉากคำล่าก็ได้ร้องเพลงด้วยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ถามหาพี่ภูมินะคะ พี่ภูมิก็ไปกับน้องๆในวงไปกับน้องๆคนไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าแต่งหน้าให้คำล่าก็ยังแต่งให้เหมือนเดิมมาแหละ เพราะว่าพี่ภูมินะคะ ก่อนที่พี่ภูมิจะไปอยู่วง วงใหญ่วงโน้นนะคะ พี่ภูมิเคยแต่งหน้าให้กลุ่มพระเอกฟุกมาก่อนนะ พี่ภูมิเป็นฟรีแลนซ์นะคะ พี่น้อง แล้วพอมาอยู่กับคำล่าแต่งหน้าให้คำล่าอย่างเดียวมันก็คงจะไม่เพียงพอเนาะค่าใช้จ่ายก็หลาย พี่ภูมิก็แต่งให้คนอื่นได้ด้วยค่ะพี่น้อง ไม่ได้มีปัญหานะตัวนี้ถ้าจะทำความเข้าใจกันง่ายๆเนาะเพราะนั้นอันนี้ก็มาเป็นกระบอกเสียงให้แม่พรอีกเสียงหนึ่งนะคะพี่น้อง เราเข้าใจวงนะคะ รักวงก็ต้องรักศิลปินทุกคนรักศิลปินก็ต้องรักวงนะคะ วงไปได้ศิลปินถึงจะไปได้เหมือนตอนเหมือนยายตุ้มพูดตั้งแต่ตอน ตอนตอนสายๆคลิปแรกของวันนี้นะคะ วันนี้ยายตุ้มก็พูดอีกนะคะ วงไปได้ศิลปินศิลปินก็ไปได้นะคะ วงไปไม่ได้ศิลปินก็จบนะคะ พี่น้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะ นะคะ ถ้ารักเพชรลำเพลินจริง รักน้องคำล่าก็ต้องทำความเข้าใจนะคะ รักกันค่ะจับมือกันไปแน่นๆ ถ้าคืนนี้แม่พรบอกแล้วนะคะ ในช่องกลุ่มปิดห้ามมีดราม่านะคะ เบิ่งหมอลำอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะถ้ารักกันจริงเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะคะ จะต้องไม่มีดราม่านะคะ พี่น้องค่ะ ยายตุ้มก็มาคุยกับ เอฟ ซี เพียงเท่านี้แหละ สิอัน เอฟ ซี เพิ่นสิมาเว้าหยังอีก อันหัวหน้าวงเขาเว้าไปแล้วแบบนี้นะคะ บางเทื่ออัน เอฟ ซี บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ฟังไม่ได้ดูเนาะในช่วงที่แม่พรไลฟ์สดนะคะ ก็มาฟังในในช่องยายตุ้มอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ รักทุกๆคนค่ะ รักหัวหน้าวง รักผู้บริหาร แล้วก็รักศิลปินทุกๆคนนะคะ ทุกคนมีคุณค่าเท่าๆกันค่ะ ไม่ต้องอวยใครคนใดคนหนึ่งให้แบบเกินงามนะคะ มันจะทำให้ศิลปินคนคนนั้นนะคะ เหลิง แล้วก็เสีย เขาเรียกอะไรนะ เสียผู้เสียคนไปเลยนะคะ ไม่เกิดการพัฒนานะคะ เอาเว้ามาหลายแล้วไปเบิ่งหมอลำค่ะพี่น้องสิแสดงแล้วล่ะสิสามทุ่มแล้วล่ะบัดนี้ เบิ่งหมอลำม่วนๆเจอกันในกลุ่มปิดค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ ไม่ไปบูลลี่คนอื่นนะคะ พบกันแค่นี้ค่ะ รักกันนะคะพี่น้อง ไปเบิ่งหมอลำให้ม่วนๆเด้อคืนนะคะ เจอกันกลุ่มปิดนะคะ หลับฝันดีนะคะ ดีค่ะ